วันนี้นะคะพี่อารินจะ
แผงเท่าไหร่
แผงละร้อย
มารีวิวนี่เลย
ฮะ
แผงละร้อยแต่เป็นเบอร์สามเบอร์สองไม่มี
ของเล่นเครื่องครัวค่ะนี่ มีแบบ
ผมไม่ได้เอามา
อุปกรณ์มากมายเลยเดี๋ยวเราจะ
ร้อยหนึ่งไอ้นี่ร้อยสองร้อยนมร้อยสามร้อย
ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แกะเลย
นะ
นี่ นี่เดี๋ยวจะดู
อันนี้เหรอแพ็คหนึ่ง
โอ้เยอะมากเลยนะคะ
แผงแผงหนึ่งสองอัน
มีกุ้งค่ะ
สามสิบใบ
นี่ก็จะมี กระทะนี่เป็นรูปแบบยีราฟกระทะ
ต้องเอาไข่เค็มใส่ถุงหน่อยนะ เอาเอาไข่
ช้อนส้อมรูปหมีโคอาล่า
ล้างดี
นี่แล้วก็ม
จับไข่เค็มใส่ถุงีเล็กๆให้หน่อย
ที่ตักน้ำซุปรูป
อิ่ม
หมีแล้วก็ มีดรูปกบ
เสียดายเรากินไม่ดี
ไข่เค็มใบแค่
แล้วก็
ไข่เค็มสามใบเนี่ยแหละคุณคลัง
ตาหลิวรูปแพนด้า
ยังไม่ได้กิน
ไหน
แล้วก็จานที่มีเบอร์เกอร์อยู่
ไหน
เหมือนเราบอกเลย
แล้วก็
สามใบใช่ไหม
นี่แหละไข่เค็มมีแต่เกล็ด
ที่เอารองหั่นนะคะ แล้วก็มีพริกด้วย
คือกระเทียมเจียวกับอันนี้มัน รสดี
อันนี้ หม้อแล้วก็พร้อมฝาปิด
ชุดเนี่ยชอบแต่จะ
แล้วก็
ไม่มีกระเป๋า
จานที่มีกุ้งล็อบสเตอร์ นี่นะคะก็เป็น
แล้วกินได้ไหม
หม้อ
ไม่ได้ มีแต่เอวใหญ่
อย่างแรกที่ก่อนที่เราจะมา
เอวเข้าเอว
เล่นของเล่นนะคะ เราจะมานี่เลย
ๆมีแต่ตรงเลย
นี่เราจะมาพักดื่มกาโตะค่ะไม่ได้ใช้ประหยัดไปเยอะจริงๆเป็นกาโตะนะคะรส
อันนี้จะจะสั้นเนาะ
แตงโมนะ นี่
นอนแม่ไปก่อนเลยยา
ผสมวุ้นมะพร้าวนะคะ นี่
ไม่สั้นนะ
แค่สามร้อยยี่สิบกรัมเอง โอเคไปเลยนี่นะคะเราดื่มกัน อืม
ล้างมือยังลูก
ล้างแอลกอฮอล์แล้ว นี่นะคะรสแตงโมผสมวุ้นมะพร้าว อร่อยมาก
กดกดขยะเลยสิเมื่อวานไม่ได้ทิ้งขนมทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกขนม
กินแล้วตาสว่าง
ขนมลูกสาวแหละ เขาทิ้งแล้วเขาจะกด
ขอตัวติดตามมาก
กาโตะเนี่ยขอคัดสรรมาแต่แบบ น้ำ แบบ